ตอนนี้เราจะมาทําสูตรมะกรูดกันนะคะเพราะว่าในสวนเราจะมีมะกรูดเยอะนะคะเราก็ไม่รู้จะเอาไปทําอะไรนะคะป่อให้ร่วงทิ้งนะคะไม่เกิดประโยชน์เลยนะคะมะกรูดอย่างเนี้เขาเรากเก็บมาล้างให้สะอาดนะคะเราทําเป็นสูตรบรรเทาอาการไอหรือว่าบํารุงเสียงนะคะวิธีหมักก็ง่ายมากนะคะไม่ต้องผ่าเลยค่ะล้างให้สะอาดนะคะอัตราสามกิโลนะคะ ใส่ถังเลยค่ะหร,หรือว่าโหลแก้วหรือว่าโหลพลาสติกก็ได้นะคะที่เรามีอยู่นะคะหรืออาจจะไปซื้อก็ได้ใบเดองไม่กี่ตะตังนะคะแล้วก็น้ำตาลน้าตาลสีรำหนึ่งกิโลนะคะใส่ไปแล้วประมาณสักสามเดือนนะคะหมักทิ้งไว้เลยสามเดือนโดยไม่ต้องเติมน้ำเลยค่ะก็จะได้สูตรเข้มข้นนะคะจิบแก้ไอได้นะคะ ใส่ทั้งลูกนี้เพื่อเวลากรองเราจะได้กรองง่ายมากขึ้นถ้าเราผ่าเนี่ยก็จะออกมาเป็นอีกกลิ่นหนึ่งนะคะแล้วคือเนื้อเยื่ออะไรจะออกมาแล้วเวลากรองมันจะยุ่งยากมากนะคะซึ่งแต่ก่อนเราก็เคยทําแบบที่เราผ่านะคะแต่ตอนนี้เราไม่ต้องผ่าแล้วนะคะเพราะว่ามันจะอน้ําตาลตัวนี้จะเป็นตัวที่ทําการไปดึงน้ําอันนี้ออกมาค่ะมันจะแฟบเลยค่ะภายในสามเดือนเนี่ยมะกรูดก็จะแฟบหมดเลยค่ะ น้ำมันจะออกมานะคะถ้าหมักเนี่ยออครั้งที่หนึ่งนะคะครั้งที่หนึ่งสามเดือนอันนี้เราไม่ต้องใส่น้ํานะคะรอบแรกนะคะหมักได้สามรอบพอครบสามเดือนกรองเอาน้ําออกมานะคะก็จะได้น้ําสูตรเข้มข้นออกมาอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วเนื้อเดิมก็เติมน้ําตาลไปหนึ่งกิโลเติมน้ําไปให้พอท่วมเนื้อมะกรูด หมักไว้อีกสามเดือนก็จะได้รอบสองนะคะค่ะเติมน้ําเติมน้ำตาลลงไปเลยรอบสองนะคะรอบแรกเราทําอย่างนี้แล้วก็จบนะคะแล้วก็หมักทิ้งไปเลยเขียนวันที่ไว้วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่สิบใช่ไหมคะเราก็เขียนไว้วันที่สิบเดือนอะไรเขียนไว้พอครบสามเดือนเราก็กรองด้วยผ้าขาบางออกมาเนื้อนี้เราก็หมักได้อีกสองรอบนะคะเหมือนเราคั้นกะทินั่นเอง ขั้นกะทินี่คือคือหัวกะทินะคะครั้งที่หนึ่งแล้วนี่ก็คือหางกะทินะคะใส่น้ําไปให้พอท่วมนะคะเติมน้ําที่สะอาดลงไปนะคะจบเป็นรอบที่สองพอครบสามเดือนก็จะได้น้ำหนึ่งน้ำสองน้ำสามนะคะแต่ถ้าน้ำสามเนี่ยถ้าเราไม่เอามาดื่มก็ได้นะคะเราอาจจะไปใช้ในเรื่องการสะผมนะคะบางคนอาจจะชอบกลิ่นของมะกรูดนะคะ ก็นำไปซักผ้าหรือว่าสระผมได้ตรงนี้นะคะจะเป็นสุดชำระร้างได้อีกตัวหนึ่งค่ะค่ะอันนี้ก็คือหัวเชื้อที่เราจะเก็บเอาไว้ดื่มนะคะวิธีดื่มนะคะจิบเอาทีละหยดนะคะไม่ใช่ดื่มทีละช้อนหรือว่าดื่มทีละหนึ่งแก้วนะคะจะช่วยในเรื่องหลอดเสียงนะคะแก้ไอได้หยดใส่คือถ้าว่าเราจะใส่ในขวดเล็กๆอ็ะค่ะพกติดตัวไปไหนมาไหนได้สะดวกค่ะ เวลา,าระคายเครืองคอก็จิบเอานะคะก็เท่ากับว่าเราได้ประหยัดนะคะในการที่จะไปซื้อยามารัรบประทานกันนะคะสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยเราจึงนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ตรงนี้ค่ะแต่กากที่จะนำไปทิ้งเราก็เอาไปใส่ในใต้ต้นมะกรูดนะคะทำให้มะกรูดเนี่ยมีผลดกด้วยนะคะแสดงว่าทุกอย่างนี้ไม่ต้องทิ้งเลยนะคะทำได้ ใช้ได้ทุกกระบวนการนะคะนี่คือประโยชน์ของออมะกรูดอะค่ะนะคะ,นะคะนี่คือการหมักที่ง่ายมากนะคะซึ่งเด็กๆก,ก็สามารถที่จะทำได้นะคะเราบอกลูกบอกหลานนะคะแล้วก็ให้ไปทำใช้กันในครัวเรือนเราเป็นงานอดิเรกได้นะคะเนี่ยค่ะคือสูตรมะกรูดนะคะคือจบกระบวนการหมักแค่นี้นะคะ